ดาวทุกๆดวงเนี่ยนะครับ มีทั้งให้คุณและก็ให้โทษ แม้จะเป็นดาวพระพฤหัสเองเนี่ยนะครับ ที่โคจรเข้ามามีผลกระทบต่อดวงชะตา ดังนั้นแล้ว ลัคนาใดจะให้คุณเรื่องใด และให้โทษเรื่องใดจากการที่ดาวพระพฤหัสนี้ย้ายเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มารับชมกันครับ คนเราเกิดมามีศีลไม่เห็นแก่ตัวข้อเดียวก็พอแล้ว โอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ กดแชร์ให้ด้วย จะได้เป็นประโยชน์เป็นกำลังใจให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็ให้ตัวทีมงานของครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยครับ สนใจผูกดวงดูลัคนาส่วนตัว แอด Line ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ ราศีตุลนะครับ หรือว่าลัคนาราศีตุล ในช่วงเย็นของวันที่ แปด เมษายน ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ จะทำการย้ายเรือนนะครับ จากในเรือนของภพปุตตะนะ เข้าไปสู่ในเรือนของภพอรินะครับ ของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะ หรือบางคนก็จะเรียกเกษตรบดี เกษตราธิบดีนะ ก็จะมีอีกหลายศัพท์นะครับ ก็ความหมายคล้อยไปในเรื่องเดียวกันทั้งสิ้นนะ ก็คือพระพฤหัสไปยืนในตำแหน่งราศีมีนนั่นแหละนะ ได้ตำแหน่งของเกษตรบดีนะครับ คือมีความมั่นคงนะ มีความยิ่งใหญ่ มีความหนักแน่น นะ มั่นคงยิ่งใหญ่และหนักแน่นในเรื่องของอะไรกันบ้างนะครับ พูดถึงเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ พระพฤหัสที่เดินมาจากในเรือนของภพสหัชชะนะ สหัชชะเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะ สหัชชะว่าแปลเอาง่ายๆก่อนเลยนะ การเดินทางนะครับ การเดินทางที่จะทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ จากการเดินทางหรือว่าเป็นการที่เดินทางที่ค่อนข้างที่จะทำให้รู้สึกลำบากนะ ลำบากนิดหนึ่ง ลำบากอย่างไรนะครับ ลำบากไปในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ที่เคยวางแผนเอาไว้แล้วนะ ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ อ่า ยังต่าง ต่างประเทศนะ สมมุตินะ ต่างประเทศ ก็จะมีโอกาสนะครับ ที่จะได้ไปนะ คนไหนที่วางแผนเอาไว้ เหมือนวางแผนว่าจะไปไหว้พระ จะไปหาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมบุญนะ เสริมดวง หนุนดวง หนุนชะตาอะไรต่างๆนะครับ ที่เคยวางแผนเอาไว้นะ ในที่ที่อันไกลจากที่ที่เกิดนะครับในที่ที่อันไกลจากที่ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็จะมีโอกาสนะครับมีเกณฑ์ได้ไปนะครับแต่ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะเขาเรียกไปเพื่อเหมือนทำบุญทำกุศลนะไปกราบขอพรไปกราบสักการะบูชานะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปทำบุญตามวัดวาอารามนะครับในที่ที่มัน ไกลๆนะครับแล้วจะส่งผลนะเกื้อหนุนนะดวงชะตาได้รับบุญใหญ่นะเพราะพระหัตถ์เป็นเกษตรนี่ถูกไหมได้รับบุญใหญ่ บุญเหล่านั้นที่กระทำลงไปนะครับเรียกได้ว่าอะไรเรียกได้ว่าอ่าเหมือนมาหนุนดวงนะครับหนุนชะตา มาแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆให้กับ ตัวชาวลัคนาราศีตุลนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะได้อย่างสำเร็จนะครับ แต่ระหว่างเดินทางนะครับแต่ระหว่างเส้นทางที่จะเดินทางไปนั้นนะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันลำบากหน่อยนะมันไกลจนใจท้อแท้นะว่าเออจะไปดีโลเลไปดีไม่ดีอย่างนี้นะครับถ้ามีเหตุการณ์เหล่านี้นะครับที่จะมีเหตุให้ไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรในที่ไกลร่วมกันไปกับเพื่อนฝูงวงสังคมของตัวเองนั้นแล้วนะครับไปแล้วดีนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องที่หนึ่งแล้วก่อนนะของการที่ดาวพระพฤหัสเดินในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับองค์ประกอบดาวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันมีโคจรเข้ามาถึงตัวชาวลัคนาราศีตุลนะหลายๆดวงดาวนะครับแต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตพูดเกี่ยวกับดาวพระพฤหัสนะที่มันจะให้ผลนะครับที่ท่านจะให้ผลส่งตรงถึงดวงชะตาในเรื่องต่างๆก่อนนะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยพอไปตกในเรือนของอรินะครับเรียกได้ว่าถ้า ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ ในดวงชะตาชีวิตแล้ว การที่ ตัวเรานั้นนะครับ กล้านะที่จะไปขอความช่วยเหลือนะครับกล้าที่จะเข้าไปเจรจานะ กับปัญหาต่างๆหรือว่ากล้าที่จะเข้าไปลุยปัญหาต่างๆนั้นนะครับ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นด้วยนะครับด้วยความรู้ด้วยเหตุผล ด้วย หลักนะหลายๆอย่างหลายๆประการนะครับด้วยองค์ความรู้ต่างๆหรือไปมีไปมีที่ปรึกษานะเขาก็จะแนะนำนะ ให้ตัวเรานั้นนะครับสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นออกมาได้ดีนะอันนี้ก็คือในส่วนของพระพฤหัสนะ ทีนี้ถ้าบางคนบอกว่า ความรู้ของเราไม่พอนะครับ ปีปีนี้นะคนรอบตัวคนรอบข้างนะครับคนที่มีความรู้รอบตัวคนที่รู้จักเราอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเพื่อนนะที่เรียนมาด้วยกันกลุ่มเพื่อนที่ทำงานมาด้วยกันนะครับ เมื่อเราไป พูดคุยในกลุ่มเพื่อนของเราแล้วนะครับเขาก็จะสามารถนะเหมือนเป็นตัวแทนเรานะนะ เหมือนเป็นคนกลางที่จะไปแก้ไขปัญหานะต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขนะอย่างเช่นเรามีเพื่อนเราไปบอกเพื่อนให้ไปแก้ตรงนี้หน่อยเพื่อนก็ไปทำให้ไงนะนั่นแหละนะครับก็จะเกิดผลดีนะเกิดขึ้นมาให้กับตัวเรานะอย่างบางคนอยากจะขาย บางอย่างนะขายสินทรัพย์ ก็ไปหาในหน้าอย่างเงี้ยในหน้าเขาก็ สามารถขายสินทรัพย์ต่างๆให้กับเราได้นะครับ ออยากจะสมัครงาน ทำยังไงดีไม่มีงาน ก็ติดต่อเพื่อนที่รู้จักคนรอบตัวเลยนะคนรอบตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเก่า เพื่อนเก่านะครับครูบาอาจารย์นี้ก็ได้นะ ถ้าเราติดขัดอะไรหาช่องทางอะไรไม่ได้ก็ไปปรึกษาก็จะได้แนวทางการแก้ไขนะไปบอกเพื่อนเพื่อนก็ช่วยกันหนุนนะทำให้เรานั้น ได้งานนะครับต่างๆนะครับดังนั้นไม่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรทั้งหน้าที่การงานทั้งความไม่มั่นคงทั้งทรัพย์การเงินอะไรต่างๆแบบนี้นะครับคนรอบตัวนะครับก็ถือว่ามาช่วยนะแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับตัวเราได้นั่นเองนะครับ แต่ว่านะเราต้องมาเหมือนเขาไม่ได้มาช่วยเราแบบไม่ได้มาช่วยเราเองโดยที่ นั่งเฉยๆเขาก็มานะเราต้องไปบอกปัญหาก่อนไปเจรจาปัญหาก่อนไปคุยปัญหาก่อนนะแล้วเขาก็จะมาแก้ไขต่างๆให้กับเราดีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ในส่วนของดาวพระพฤหัสเนี่ยนะเปรียบเสมือนดาวของยาถูกไหม ยาของแพทย์นะ ดาวของอ่าสิ่งที่จะมารักษานะครับพระฤหัสไปตกอรินะครับนะใครที่เจ็บป่วยอยู่นะครับก็จะเหมือนว่านะต้องเข้าไปพบแพทย์ไปเจอแพทย์อย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็จะ ได้นะครับการรักษาที่ เหมือนแบบ มาประคองนะมาประคองทำให้หรือว่ามารักษาให้ไอไอโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นนะครับมันทุเลาเบาบางนะลงไปได้นะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับดังนั้นการที่ดาวพฤหัสตกในตำแหน่งของอรินะก็เท่ากับว่า จะมีคนช่วยนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยจะพบหมอจะพบแพทย์ที่จะไปช่วยอย่างเงี้ยนะในหลายๆประเด็นในหลายๆประการที่จะแก้ไขปัญหาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นให้ดีๆนะให้ดีขึ้นไปนะครับเรียกว่าแก้ไขปัญหาให้หมดจดโดยที่มี บุคคลอื่นนะครับเข้ามาช่วยเหลือนี่ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับของ ตัวชาวลัคนาราศีตุล ทีนี้นะครับพระรหัสที่จะแปลไปในเรื่องของว่า ความเมตตานะของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะมีเมตตากลับเข้ามาให้เรานั้นนะ ในบางครั้งนะครับปีนี้ต้องบอกว่า เหมือน เหมือนว่าถ้าปล่อยให้เขามองเองนะสมมติเราทำงานอยู่ปล่อยให้เขามองเข้ามาผลงานเราผลงานเราอาจจะไม่เตะตาเท่าไหร่นะให้ทั้งทางหัวหน้างานให้ทั้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา อยู่เหนือเรานะครับอาจจะไม่เห็นผลงานเราสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า พระรหัสเดินไปในลักษณะแบบนี้ยังมีเหตุผลอื่นไงเห็นไหมที่บอกว่า บางทีเอาผลงานของเราดีๆเนี่ยไปเสนอให้ไงต้องบอกต้องกล่าวไงไม่บอกไม่กล่าวเหมือนซื้อของมาสิ่งสิ่งหนึ่งตั้งเลยไม่มีคำอธิบายอะไรเลยอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้เรื่องนะอันนี้ก็ต้องไปอธิบายให้เขารู้ให้เขาเข้าใจในเนื้องานให้รู้ในเรื่องวิถีที่เรากระทำนะครับแล้วพอเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็จะ เหมือนกลับมารักเรากลับมาเมตตาเรานะครับได้ดีนะครับดังนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะอย่าไปคิดว่า สิ่งที่เราทำมันดีอยู่แล้วหัวหน้าต้องเห็นนะผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเห็นอันนี้ไม่ใช่นะมันต้องมีการบอกกล่าวนิดนึงนะครับต้องมีการเข้าไปใกล้ชิดนะฝากเนื้อฝากตัวนะครับไปพูดจาปราศัยอะไรอย่างนี้นะครับให้เกิดความรู้สึกสนิทสนมกันนิดหนึ่งนะครับอ่าแล้วผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานเรานั่นแหละนะก็จะเห็นผลงานก็จะกลับมาเมตตานะครับอ่ามันเหมือนต้องกระตุ้นนิดหนึ่งนะเท่านั้นเองนะดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสเดินไปในลักษณะแบบนี้นะอาจจะต้องออกแรงหน่อยไงนะที่จะต้อง อ่านำเสนอนะไปขอร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาเมตตาดูนะดูแลตัวชาวลัคนาราศีตุลได้นั่นเองนะครับ อืมประมาณนี้นั่นเองนะครับจากดาวพฤหัส ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลหนุนนำให้ทุกๆลัคนาราศี ดวงร้ายกลับเป็นดวงดีเงินไม่มีกลับเป็นร่ำรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ